มาจ้า วันนี้ แกงหน่อไม้ เป็นหน่อ เขาเรียกว่าหน่อไร่ ซื้อมาจากเทือกเขาภูพาน แกงใส่ยอดฟักทอง ใส่ชะอม ใส่บวบ ใส่มะเขือพวง ใส่ผักหวาน ที่สำคัญ ฉันใส่นี่เลยจ้ะ กากหมู กากหมูลพบุรีจ้า กากหมูบ้านฉัน จริงๆ แล้วถ้าฉันอยู่อีสานฉันก็จะใส่อะไรนะ ไส้หนังอะนะ แต่เผอิญว่ามันไม่มี ฉันก็เลยใส่อันนี้เป็นแทนด้วย เดี๋ยว โชว์ให้ดูใกล้ๆ เป็นขวัญตา เนี่ย กากหมู กากหมูนี่แกงใส่ขี้เหล็กก็อร่อยนะทุกคน ตักข้าวมานั่งกินก่อน หิว หิว หิวข้าววันเนี้ย ว่า ตอนแรกกะว่าจะลดหุ่นลดน้ำหนัก เอาไว้โอกาสหน้าเถอะ นี่นะคะ กากหมู ข้าวก็ร้อน แกงก็ร้อน กินข้าวเสร็จจะไปทำคลิปข้างนอก ลงยาวได้กี่นาทีเนี่ย กลัวมันตัดไง กลัวมันโหลดไม่ได้ ไม่ใช่อะไร ตอนนี้ทำคลิปมั่วๆ ซั่วๆ ลงไปก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันอยากได้ผู้ติดตามก่อนอะ แล้วค่อยมาทำแบบจริงจัง